แหแรกลงแล้วนะครับอือภาพบรรยากาศที่สวยงามครับผม
ครับผม
รอดูว่าใครจะเดือดนะครับ อู้ดูครับแหแรกครับผมอู้โดนแล้วครับตรงนี้ครับใกล้ๆนี่แหละครับเอ้ยครับอู้อุ้ยเอาละครับใกล้ๆนี่ครับ เอ้ยครับใกล้ๆครับ ใครจะโดนก่อนครับดูตรงไหนก่อนนอกโอ้เยอะแยะหมดเลยครับอู้ตรงนี้ครับอู้ อู้ โดนแล้วโดนทุกคนเลยครับโดนทุกคนอู้ดูพี่น้องครับเดือดเดือดเดือด เออเดือดครับโอ้เอาเอาเอาดูครับอู้ความมันจะเกิดแล้วครับอู้ อู้ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ถ่ายใครขึ้นก่อนครับดูก่อนครับน้องอู้ทางนู้นก็มีครับ โอ้แล้วครับใกล้ๆครับตอนนี้ก่อน ครับตัวแรกครับขึ้นแล้วครับเออเออเออแล้วครับเออ โอ้มีคนตกเรือด้วยครับ เออเออดูครับน้อง โอ้โอ้ดูครับโอ้แล้วครับตัวแรกครับที่สองที่สามตัวครับโอ้โอ้โอ้พี่น้องครับเออเออเอาละครับเออเออกี่ตัวครับหนึ่ง หนึ่งครับโอ้หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับ โอ้สองครับโอ้ไซส์สิบกว่าครับโอ้ น้องครับสามตัวคนเดียวครับโอ้ทางนู้นก็มีครับโอ้โหเต็มเรือเลยครับ โอ้โหคนเดียวครับผมแล้วครับเนี่ยคนเดียว
อ่านะครับเรือจมไปแล้วนะครับเอาเรือจมเอา
สามตัวครับสามตัวครับ เออมีเรือจมนะเรือจมครับเรือจม
เอาครับเรือจม
มีเรือจมด้วยครับ
นะครับเอา สู้กันนะครับผมเอา
เอาละครับเอาละครับโอ้ตัวนี้สามตัวครับ
โอ้
โดยแล้วครับโดยครับโดยครับเออสองทางครับสองทางครับโดนสองเออพี่น้องอู้
อ่าท่านขึ้นไปปลดเลยครับเอาโดนแล้วครับเอา โดนแล้วต้องเอา
อู้
เบอร์สิบครับเบอร์สิบเอา
อู้กี่ตัวครับคนเดียวเลยครับอู้พี่น้องครับช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดพี่น้องอู้อู้
พี่บอยว่าไงพี่บอยโอ้นั่นอยู่ข้างล่างพี่บอย
อู้ อู้สามน่าจะมีสามครับหนึ่งสอง
โอ้โห
สองแล้วครับสองแล้วครับตอนนี้สอง สองแล้วครับสามอู้พี่น้องครับดู
ไม่ให้ช่วยนะครับถ้าท่านช่วยกันผมจะให้ท่านขึ้นทันที
โอ้พี่น้องครับยังเดือดยังเดือดครับพี่น้อง
นะครับ
เออเออเออพี่น้องดูอุ้ย
ครับไม่มีตัวช่วยนะพี่
น่าจะสามสี่ตัวเลยครับอู้อู้พี่น้องดูครับอู้
อ่า
อู้อู้
ป๊อปนะครับพี่ป๊อปน่ารู้นะครับไม่ให้มีตัวช่วยนะครับ
สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
คนเดียวถือว่าคนเดียวนะครับ
อู้พี่น้องดูครับอย่างเดือดครับอย่างเดือดคนเดียวเลยครับ น่าจะมีหนึ่งแล้วครับ
ท่านผิดกฎนะครับผมเนาะ
หนึ่งครับหนึ่ง
ไม่ให้มีตัวช่วยนะครับ
สองครับ สามหรือสี่ครับรอลุ้นนะครับสามหรือสี่สามหรือสี่
อ่าหมุนชมนะหมุนไหม กติกาผมว่าไม่ให้มีตัวช่วยถ้า
สามครับ
มีตัวช่วยผมจะให้ท่านขึ้นทันทีนะครับ
สามครับ โอ้โห
อย่าเอาเปรียบกันนะครับผมเนาะ
อย่างเดือดพี่น้องอย่างเดือดครับ
ให้ท่าน จงว่าไปเรือ
เสียต้องโดนแล้วครับเสียต้องดูเสียต้องครับโอ้เสียต้อง
เอาสวนเลยอู้ตอนเรือ
โอ้ดูเสียต้องครับเสียต้องเออเออเสียต้องครับ
ของเรานะครับ
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับอู้พี่น้องอู้นี่ครับโดนแล้วครับ กี่ตัวครับกี่ตัวครับเออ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 
รางวัลอยู่ที่ใครเนาะมัดเชือกสีแดง อ้าวขึ้นมาแล้วครับผมอยู่ทางนี้อยู่เบอร์แปดนะครับผม
พี่น้องอู้ เออพี่น้องดูครับอู้อู้อู้
อ่ามัดหางไว้ขึ้นมาแล้วนะครับ
อู้สุดยอดเลยครับ เออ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 
อ่านี่นะครับเป็นรางวัลไฟใหญ่ครับมัดหางไว้โอ้
ลองดูครับกี่ตัวครับดูครับกี่ตัวครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับผม
หนึ่ง
อ้าวว่าไงตองเจ้าพระตองเจ้าพระสวน
เออเสียต้องโดนเสียต้องโดนแล้วเสียต้องโดนแล้วครับเสียต้องโดนแล้วเสียต้องโดนแล้ว
สวนอย่างเดียวเอ้าตองว่าไปเรือ
เสียต้องโดนแล้วครับเสียต้องดูเสียต้องครับอู้เสียต้อง
เอ้าสวนเลยอู้ตองเรือ
อู้อู้ดูเสียต้องครับเสียต้องเออเออเสียต้องครับ
ว่าไงเอ้า
โดนแล้วเสียต้องโดนแล้วเออดูเสียต้องครับ
อืม อืมสวนเลยไปต้องกลัว
เออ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 
อืม เอ้าเอ้าอยู่เอ้าเอ้าจมจม
เสียต้องเสียต้องงัดงัดงัดเสียต้องงัดแล้วครับเอ
จม จมไหม
อ
อยู่อ่ะโอ้เรือจมมา
เรือจมเสียต้องเรือจมเอ้
จมแล้ว
ยเรือจมแล้วเสียต้องจอมพาครับ
ว่าไงเรือจมจนได้นะครับเอา
น้องพี่น้องดูอะไรพี่น้องอู้ดูพี่น้องดูช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ดช็อตเด็ดเออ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 ไปแล้วครับ ดูครับไปแล้วครับล่าอย่างเดียวล่าอย่างเดียวเออพี่น้องดูครับอู้โดนแล้วครับเสียแหจากบัวเชษนะครับ เฮ้ยเสียแหจากพนมดงรักครับ เอาละครับ เอาละเออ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 ป่าไม่ยอมครับ ไปแล้วครับงัดแล้วครับงัดแล้วงัดงัดงัดแล้วครับเออ เรียบร้อยครับผมหนึ่งตัวครับโอ้โดนครับมีคนโดนครับมีคนโดนครับเออโดนแล้วครับ เออเออเออ น้องโอ้น้องจะล่มเออเออเออน้องน้องเออเออเออ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเออเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเออเออปลาเข้าป่าไปแล้วครับโอ้เข้าป่าไปแล้วครับ เออยกขึ้นแพครับเดี๋ยวมันจะเข้าป่าโอ้อย่าไปยอมครับไม่ยอม